We're gonna
สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าพบกับคุณครูผึ้งในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันอีกแล้วนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูผึ้งก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวแบบ แบบ แบบยิมนาสติกค่ะเด็กๆว้าวยิมนาสติกเอ๊ะเป็นยังไงนะเคลื่อนไหวแบบยิมนาสติกเด็กๆเคยได้ยินไหมคะเคยได้ดูทางทีวีหรือว่าทาง YouTube ไหมคะ ยิมนาสติกนะคะเป็นกีฬาประเภทหนึ่งค่ะเด็กๆที่เขามีการจัดเข้าแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกนะคะแน่แล้วยังเป็นกีฬาที่เกี่ยวกับการ การแสดงการเคลื่อนไหวร่างกายให้สวยงามและในความสวยงามนั้นนะคะก็จะมีความแข็งแรงอยู่ด้วยค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูผึ้งจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมนี้ค่ะไหนใครอยากทำแล้วคะ อ่าแต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมท่าทาง ยิมนาสติกของเรานะคะคุณครูผึ้งจะพาเด็กๆไป warm up ร่างกายก่อนค่ะ warm up ร่างกายก่อนนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อให้ร่างกายของเราอบอุ่นก่อนเองเด็กๆเรียนพละกับคุณครูเซฟมาแล้วต้องมีการ warm up ร่างกายก่อนทุกครั้งใช่ไหมคะไปค่ะไป warm up ร่างกายกับคุณครูผึ้งก่อนนะคะไปกันเลย
Never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. I never wanna
วันนี้เราจะมาฝึกท่าพื้นฐานการเคลื่อนไหวร่างกายแบบยิมนาสติกนะคะซึ่งวันนี้คุณครูผึ้งก็ได้นำมาทั้งหมด หก ท่าค่ะเป็นการเคลื่อนไหวแบบง่ายๆนะคะและเด็กๆก็สามารถฝึกทำได้ด้วยค่ะและถ้าเด็กๆฝึกทำบ่อยๆนะคะก็จะทำให้ส่วนต่างๆของร่างกายของเรานั้นประสานสัมพันธ์กันและทำให้กระดูกกล้ามเนื้อแข็งแรงด้วยนะคะเด็กๆท่าที่หนึ่งค่ะคือท่าเดินที่ถูกต้องนะคะลำตัวตั้งตรงแขนเหยียดข้างลำตัวมองไปข้างหน้าค่ะยืดลำตัวให้สูงขึ้นนะคะเก็บหน้าท้องขาทั้งสองข้างเหยียดตึงค่ะก้าวขาขวาไปข้างหน้าโดยเอาปลายเท้าลงก่อนนะคะ ง่ายๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปท่าที่สองค่ะ คือท่ายืนแกว่งแขนแบบธรรมชาตินะคะ ให้เด็กๆแกว่งแขนเคลื่อนที่ไปมาด้านหน้าและด้านหลังอย่างช้าๆค่ะ ให้ห่างจากลำตัวเล็กน้อยนะคะ ขณะที่แกว่งแขนไม่ให้บิดลำตัว และให้เพิ่มความเร็วขึ้นนะคะ เมื่อเราทำได้แล้ว เราก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้น โดยการเคลื่อนไหวให้เป็นไปอย่างอิสระนะคะเด็กๆ ท่าที่สามค่ะ การแกว่งแขนแบบงอศอกนะคะ ให้เด็กๆยืนลำตัวตรงค่ะ งอข้อศอก เก้าสิบ องศานะคะ แล้วเคลื่อนไหวข้อศอกไปมาด้านหน้าและด้านหลังอย่างช้าๆค่ะ และขนาดแกว่งข้อศอกนะคะ ไม่ควรที่จะบิดลำตัวค่ะ ให้ขยับความเร็วขึ้นค่ะ การเคลื่อนไหวจะได้เป็นไปอย่างอิสระนะคะ ต่อมาท่าที่สี่ค่ะ การเดินแบบนกกระยาง ให้เด็กๆยืนเต็มฝ่าเท้าก่อนนะคะ ก้มตัวลงเล็กน้อยค่ะ กางแขนออกข้างลำตัว ยกเข่าสูง ขณะเดียวกันก็ก้มหน้าลงไป แล้วก็เดินไปข้างหน้า โดยใช้ปลายเท้าสัมผัสไปที่พื้นก่อนที่จะลงส้นเท้า แล้วก็ก้าวไปอย่างช้าๆ อย่างต่อเนื่องค่ะ ท่าที่ห้าค่ะ การกระโดดสลับขาด้านหน้า ให้เด็กๆยืนลำตัวตรงนะคะ กางแขนออกข้างลำตัว ก้าวขาขวาออกไปด้านหน้าค่ะ งอเข่าเล็กน้อย ตามองไปข้างหน้านะคะ แล้วกระโดดสลับขาซ้ายขวาอย่างต่อเนื่องค่ะ ท่าที่หกค่ะ เรามาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะเด็กๆ คือท่ากระโดดสองขาไปด้านหน้าค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ยืนกางแขนออกข้างลำตัวค่ะ แยกขาออก กระโดดลงสู่พื้นนะคะ ให้งอเข่า แล้วย่อตัวเพื่อลดการกระแทกนะคะ แล้วกระโดดไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำตามคุณครูผึ้งทันหรือเปล่าคะ ถ้าทำไม่ทันนะคะ สามารถไปเปิดดูคลิปย้อนหลัง แล้วทำส่งมาให้คุณครูผึ้งดูด้วยนะคะ มีทั้งหมดกี่ท่านะคะเด็กๆ หกท่าใช่ไหมคะอ่าอย่าลืมนะคะ ไปทำแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูผึ้งด้วยนะคะ กับท่าพื้นฐานง่ายๆ กับการทำยิมนาสติกวันนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูผึ้งไปก่อนแล้วนะคะ เหนื่อยมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ